ดีใจและปลาบปลื้มใน ที่ทุกส่วนงานช่วยเหลือให้กับผมมีบ้านอยู่ได้ครับ
อืม ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบครับ
ครับเมื่อเมื่อก่อนเห็นบอกว่านอนที่เล้าหรืออะไรเนี่ยครับ ตอนนี้เป็นยังไงมีความรู้สึกว่า จะดีขึ้น หรือยังไง
ดีขึ้นครับ
ขอบคุณใครเนี่ยนายก
ขอบคุณท่านนายกและก็ช่วยหน่วยงานที่มาช่วยเหลือผมครับ
อืมครับครับ มีทราบว่า ลุง ออกเพิ่มเติมใช่ไหมครับหรือยังไงที่
ออกเล็กน้อยครับเป็นไม้
บ้านนะ อ๋อ ครับครับ โอเค
ท่านรองปลัดเชิญครับท่านรองปลัดครับนะครับ เจ็บขา
เสนอต่อนะครับ ตอนนี้เราเสนอหลาย ๆ หลัง นะครับ ได้ได้เดือนนี้สองหลังนะครับ ก็คือบ้านของนายสมหมายมังทะแล้วก็บ้านของยายสายสวัสดิ์ ประพันธ์นะครับบ้านเชียงเครือหมู่ที่ สิบสี่ ตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้าง นะครับ อยู่ที่ วัดหลัง โพชัย นะครับ ทางประปาบ้านเชียงเครือนะครับกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก็ ทำยกโครงมุงหลังคาเรียบร้อยแล้วหลังนั้น